No, I'm not alone. I know I'm not alone.
โอเคฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เล่น Line Ranger ด้วยนะครับก็วันนี้ผมก็จะมาพาเล่นเอาแค่นี้นะครับไปเล่น stage พิเศษนะครับเดี๋ยวจะเป็นไงก็ไปดูกันเลยนะครับ โดยจะเริ่มเล่นทุกด่านใน stage พิเศษเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ อมยิ้มอมตะเอ้ยอมยิ้มแสนหวาน <laughs> นั่นแหละอันที่6นะครับโดยใช้แค่ไอ้ลูคัสกับไอ้ตัวนั้น5ดาวมันชื่ออะไรวะช่างแม่งฮะแล้วก็ปล่อยไปเลยครับ โดยใช้เกียร์ฟรีทั้งหมดเลยนะ ใช้เกียร์ฟรีทั้งหมดก็ไม่ปล่อยเพื่อนนะครับโอ้โหดูแม่งเจาะนะครับโอ้โหโคตรโหดเลยนะครับดูมันเจาะนะครับแบบอย่างโหดนะดู อันนี้คือเกียร์ฟรีทั้งหมดเลยนะ โอ้โหจะโหดไปไหนนะครับคือแบบโอ้โหแบบ โอ้ย แตกนะครับโอ้โห โหดโหดกว่าโพไซดอนอีกนะ โพไซดอนนี่แบบโอ้โห มันเกี่ยวอะไรกันวะ มันคนละเจาะป้อมแล้วเนี่ย ตัวนี้เจาะป้อมโหดนะครับ เดี๋ยวมาดูครั้งที่2นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับก็ผมว่าก็คงเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ก็อยากเล่นให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ดูแก้เซ็งนะครับใครตื่นมาตอนเช้าดูได้ครับ ดูนะครับปล่อยไปตัวชนแล้วก็ค่อยปล่อยอีก2ตัวนะครับคูณ2เลยครับจะได้เร็วๆนะคือแบบ จะได้จบเกมเร็วๆนะโอ้โหดูมันเจาะครับถือว่าเจาะเร็วนะครับ ผมก็คิดโดยการทำจะเอา2ตัวเนี้ยแหละเอ้ย3ตัวเนี้ยแหละที่มีอยู่เนี่ยตอนนี้นะ จะเล่น stage พิเศษที่6ทุกด่านเลยนะครับเดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปได้เลยนะครับโอ้ยแตกอีกแล้ว แตกนะครับ <laughs> นะมาดูว่าผมจะได้อะไรโอ้โหได้อัญมณีแล้ว คือแบบ ผมพยายามหาไอตัวฟรีๆเกียร์ฟรีๆนะมาเล่นให้ดูนะครับว่ามันก็สามารถผ่านด่าน stage พิเศษได้นะ แร่ต้องเยอะด้วยนั่นแหละแร่ต้องเยอะแล้วก็มีตัวชนที่ดีนะครับ ผมเอามันเอาตัวชนอะไรก็ได้ถ้าเล่นด่านเนี่ยตัวชนอะไรก็ได้นะครับผมเลยเลือกที่จะใช้ไอ้โมริรันนะฮะ ใครจะใช้บาวผู้พิทักษ์ก็ได้นะครับมันได้หมดแหละครับ โอ้โหดูนะมาถึงหน้าป้อมแล้วชนะเปล่าวะเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย แตกครับ โหดจริงๆฮะโหดเมฟเมฟนะฮะโคตรเมฟนะโอ้ได้ puzzle ด้วยนะฮะ โอ้ได้แต่ของนะคือแบบช็อกโกนี่แบบไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ จบแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวพาไปดู เกียร์นะครับว่าผมใส่อะไรให้มันนะครับ ก็ผมใส่เนี่ย ดาบดำ นะครับหมวกปีกเมฆแล้วก็แหวนปีกนางฟ้านะครับพลังโจมตีโอ้โหบวกโคตรเยอะเลยนะครับ170,000โอ้โหเย็ดเคแบบเยอะจริงๆนะครับต่อไปมาดูตัวนี้นะมันชื่อโจรสลัดฮันนี่โอ้ใส่ดาบดำเหมือนเดิม หมวกปีกเมฆใส่แหวนเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าพลังโจมตีไม่เหมือนเดิมนะครับคือเพิ่มขึ้นมาแค่ 150,000 นะครับ คงจะเป็นค่าของเกียร์ที่ไม่เท่ากันนะครับแล้วครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันครับ stage พิเศษต่อไป เดี๋ยวเจอกัน stage พิเศษต่อไปนะครับสวัสดีครับ